สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาเบิ่งงัวอยู่ธนาชาติฟาร์มครับ ราคาบานๆนะครับเนาะ ครับวันนี้เอาไว้อยู่หน้าคอกเลยนะครับเนาะ ครับวันนี้ไอ้ หลายตัวหลายคู่หลายคมบันไดมื้อนี้
มื้อนี้บ่งัวบ่หลายมีสองโค้มกับสองสาว
โอ้สี่ตัวตัวคัน
ครับผม
คือเรือเบิ่งเป็นหลายๆสนอก
มัน หมูนั่น งัวน่ะเลี้ยงแซ่คอกซื้อดอกกัน
โอ้ อันนี้ควบแรกกันบ่
ครับผม
ครับพี่น้องธนาชาติฟาร์มก็ตั้งอยู่บ้านหินตั้งนะครับเด้อ บ้านหินตั้งตำบลหินตั้ง ตำบลนาเชือกครับ อำเภอ นาเชือกจังหวัดมหาสารคามนี่แหล้วนะครับเนาะเส้นทางกะ นาเชือกย่างศรีสุราษฎร์นี่แหละครับ พี่น้องเห็นอยากได้เด้อครับเบอร์ผมขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็สิเบิ่งกันโคมแรกโคมนี่หล่นแล้วเนาะ
ครับนี่
เนี่ย กินยาดีๆ ครับ ยาเหียนๆเล่มดีๆดอกงัวนี่
แม่ลูก
แม่ลูกประเภทบีบบุ้มไม่เนาะ
ครับ แม่กระท้องครับผมท้องได้5 เดือน
โอ้แม่ท้องได้5 เดือนติ
ประกันท้องมีวิดีโอการตรวจยืนยันโดยหมอมา
รับปะกันท้องเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง
ครับ นี่ลูกชายเพิ่น
ลูกไส้เพิ่น
บักขีเด้อเนี่ย
โอ้จักเดือนแล้วเนาะลูกไส้เนาะ
โอ้ลูกชายนี่ก็สิวัง 7-8 เดือนแล้วล่ะเนาะ
โอ้ลูกหนาตัวนี้เนาะ
มาอยู่ครับ
เป็นแม่งัวที่ให้ลูกเก่งเติบตัวนึงแหละครับแม่เนี่ย เบิ่งจากการให้ลูกเนาะ นี่คันแม่นเป็นลูกแม่มันก็สิได้หลายเติบอยู่ละเนี่ย ครับแม่ลูกคมนี่ ลูกกับพ่อบ้านๆเนาะ
ยังเมาคอนเนี่ย
ลูกมันน่ะ
ครับ
ลูกกับพ่อบ้านๆนี่แหละครับ เอาเบิ่ง กำลังไล่ลูกมานะครับนะโอ้ลูกหนาอีหลีได้อพี่น้องเด้อ
หนาดีให้ลูกดีอยู่
นี่บัดนี้ราคา
งัวเป็น งัวดุกหมูงัวทองอ่าง
ราคาเปิดไปหลายปานใดนี่คม
เปิดไปอายุ59ครับผม
59,000
ครับผมต่อรองได้
โอ้ต่อรองได้ สาม
แม่ท้อง5 เดือนเลยครับ
ทอง5 เดือนได้อพี่น้องเด้อตัวนี้59,000แม่ลูก กาซื้อ2ได้3เลยคมนี่เนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับซื้อ2ได้3มีครับเนาะ แม่ก็สูงอยู่ไทยนอแม่นี่นอ ความสูงแม่เพิ่นไหม
สูงก็จะ สูสี104ไป137ขึ้นแล้ว
อยู่วาง137เนาะความสูงเพิ่น ส่วนลูกตัวนั้นลูกแรกกันบ่
ครับลูกแรกครับผม
ลูก2ในท้องเนาะ
ครับ
เอาครับราคานี่นะครับเนาะ พี่น้องมาจะได้ทอดโทษต่อเอาเด้อครับเด้อ
หนังหนาทางไงดีค่ะมันสมหลอดดีๆนี่ครับพวกนี่
แม่น
เบิ่งแต่ผลงานเราหล่นน้ำนมเราดี
ลูกเราหนาดีเลยเนาะ
ครับ
น้ำนมดีเติบ ครับแม่นี่แม่แยกลูกเด้อครับเด้อ ประเภทดำพื้นแดงเลยครับตัวนี้ พื้นออกแดงๆสีเม็ดบักตาลจักหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่ะ ง่วงสีแล้วคนก็ว่าเลี้ยงง่ายง่ายแล้วคนก็มากมักได้ง่วงสีนี่คนบางคนก็ได้ เอาไปทับเอาเนาะ
ครับผมไปทับเอา
ตัวนี้อันแยกลูกมาเนาะ
ครับผม
พาลูกมาแล้วหนาสีหนึ่งตัว นี่ครับเบิ่งจากเขาเนาะ
ครับ
บัดนี้สูงอยู่
สูง104อยู่มั้งเนี่ย
มี104ละพี่น้องตัวนี้ สูงอยู่104ครับได้ พี่น้องได้ไปกะ หาพอไว้เลยเนาะล่อขึ้นเนาะ
ครับผม
กินยาดีสุดโตครับ เล็บเล็บหางเอาดีครับหน้าตาหูติดโบสครับ แม่นี่เปิดราคาไว้อยู่ที่
เป็นงัวโบดแม่นี่
เปิดราคาไว้ทอได้ครับ
เปิดอยู่29,000ครับผม
29,000
ครับผม
นี่ครับ29,000ครับ เป็นตาไปเลี้ยงเอาอยู่ดอก
มันสูงท้ายมันดี
เอางวดแดงทับออกไปออกมาสีซ้ำๆเนาะ
ครับผมนิสัยดี
คุณดีคุณดีเชียงดีเรา40เห็นแท้แน่นอน เท่าโบดตัวนี้ไหมเนาะ
ครับเป็นงัวขาวโบด
โอ้ค้นหาง ค้นหางงามเด้อครับตัวนี้ค้นหางลำหางตรงดี หางหอดดินพุ่นเด้ไปหางอ่ะ
ครับ
ลึง ย้อนอ่อนต้นครับเล็บ หญ้าดีสุโตสุโต
เป็นงัวสาว แต่ว่าเพิ่นว่าทับมาสองรอบแล้วแต่ผมไม่ได้ตรวจ
โอ้
ตามข้อมูลที่เจ้าของเก่าเขาบอก
ว่าเพิ่นทับไว้แล้วผ่านสองรอบแล้ว
ครับผมแต่ว่าหังผมหังไม่ได้ตรวจท้อง
มันกับพันพ่อตรวจแล้วขันสองรอบ
แม่น ย่านในใส่เครื่องเอ็กก็สิ
ต้องเอื้องเอกเดือนกว่าเดือนกว่าเครื่องเอกอะเห็นนะ
เพราะยาก ครับ ครับ
เดือน10เดือน20มื้อเห็นนะครับเครื่องเอ็กซเรย์ เห็นตัวอ่อนนะเห็นเป็นวุ้นๆเป็นตัวอ่อนอยู่เถอะ แต่คันล่วงนี่บ่สามารถเห็นได้นี่
ล่วงไม่เห็นครับผมต้องใส่เครื่องเอ็กซเรย์อย่างเดียว
ต้อง รออีกบ่ดนได้แหละเนาะ
ครับ
รออีกบ่ดนเด้สองรอบก็40หมื่นบ่
ครับ
นั่นอีกบ่ดนเด้อีกจะขา10มื้อเอ็กซเรย์เอา บรรทายงามครับตัวนี้บรรทายงามเครื่องดำขอบหูดำ ขอบ ตาดำเครื่องเพชรดำหางงามครับหางงาม เป็นงัวหนังหนาดีพอสมควรอยู่เนาะ
ครับผม
กินยาดีดี อันนี้บัดนี้อัน เป็นรุ่นเอาได้พี่น้องเด้อติดบ่ติดเนาะ
ครับผม
รุ่นเอา ค่าติดมากก็โอ้ถือว่าสดีไปเนาะ ค่าติดราคาเปิดไปอยู่ที่
ตัวนี้เปิดอยู่48ครับผม 48,000
48,000เด้อครับเด้อตัวนี้พูดนะครับ งามของเพิ่นเติบไปเด้อครับติดโบสซ้ำจุ่มกุ้มเลย ขอบตาขอบหูหน้าขาครับมีดำเครื่องเพศครับ มันถ่ายดี ถึงว่าโตให้แน่เติบอยู่
ยกนายกนาง
เนาะ นี่ กระบาลใหญ่เด้นี่
บานเงดังโดง
กระบาลใหญ่โอ้หนางามตัวนี้เนาะ
หนางามครับผมพามันเป็นงัวพามันแล้ว
พอดีพอดีพอดี หนาบ่ บาง แล้วก็บ่ยาวจุดโลดจนเกินไป บานใหญ่พอดี ราคา20,000เท่าก็โอ้ 40,000
20,000 เอ้ย40,000โอ้ยอันมาฮอด38,000
ตัวนี้บ่
ครับ38,000
เอาสุดท้ายได้ครับเคาะ
38,000 กระเสียงว่ามันเกิน
ว่าหันว่าผิดว่าหันว่าผิด
บ่ผิดหลักผิดหลัก
ผิดละครับ นี่ครับบ่
38,000
เป็นครับบ่ผิดได้นะครับแก้ไขได้ครับเด้อ ราคาคอไว้ที่ 38,000 นี่ครับ
แมน 38,000
แล้วพี่น้องปฏิว่าโอ้ปฏิว่าเด้ดีนะถึงว่าอีกเด้
ถือลงมา10,000พุ่นแล้ว
ขั้นแม่น ให้แม่นถามอีกว่านี้สิต่ำกว่าเก่าบ่
บ่ครับเอานี่ <laughs> ถือแล้ว
เอาราคานี้เล่นบ่
ครับผม
เอาราคา 38,000 นี่แหละครับบาทเนี่ย
ครับผม
ข้อไว้แล้วข้อไว้ข้อราคานี้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องอยากได้ก็ค่อย มาเบิ่งเอาตัวจริงก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
โทรเอาเลยก็ได้ตัวนี้เป็นตัวดีเติบของเล่าอยู่ดอกนี่ ตัวดีตัวงามเติบอยู่
ขาสูงเงา
วาดส่งเขาทานเนาะ
สูง140กว่าขึ้น140ขึ้นตัวนี้
38,000
แม่น38,000
ครับ ครับบาทนี่มาเบิงแม่ลูกได้บ่เนี่ย ประเภทแม่ออกสีแดงก่อนเด้
ครับสีนวล
สีนวลแดงๆแน่แล้วแต่ว่า ลูกสาวคนติ
ลูกสาวครับผม
โอ้ลูกสาวเขาโอ
นี่เป็นง่วง
้ ลูกเนียนโจโก้ตัวนี่แม่ เนียนทั้งแม่เนียนทั้งลูกตัวนี่ ลูกสิติดเล่บ่นี่ ลำ
ติดด้วยหรอครับติดเลยแน่อยู่
เล่มันอยู่สิเพราะคันว่าเล่คือ
ครับ
มีหนอก
ขอสิวางท่านขนตาเพิ่นมาขาวดังมาแดง
มันติดเล่อยู่ด้วยครับไม่เล่กับมันผสมกัน
ติดเล่ เล่มัน
แม่ก็สิมันน้อยๆลูกก็พ่อเล่ก็สิเล่แบบติดมันน้ำล่ะ
ครับ
จักปีแล้วลูกเพิ่นจักเดือนแล้ว โอ
ประมาณ6 เดือนแต่ว่าแม่นี่
้ได้ 6 เดือน
เบื้องเตยสายตาคือว่าท้องน่ะแต่ว่าไม่ได้ตรวจ
จังไดว่าท้องคนทับมันหรอติ
งัวฝูงไหมครับ
งัวฝูงหนาสีท้องติ
ครับคิดว่า
ขึ้นว่าเนาะ
ครับ
อ้าวครับบัดนี้งัวไทยเด้อครับเด้อแม่กับโพนดีๆลูกก็ติดเล่นี่ครับนี่แข้งขาหนาดีนะครับนี่ปากหัว เป็นตัวแม่ครับบัดนี้ลูกสาวเพิ่นนี่นะครับนี่เสือเล่มีแล้วเอาพอมามันได้ใส่เขาไปอีก
ครับแข้งขาง่ายดีอยู่
โอ้
ลูกเพิ่นก็ได้
เล่เนี่ยให้ลูกงามๆเด้
ท่ายดี
เพิ่นโค่นหางแม่เพิ่น ก็คุ้นๆเด้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
คุ้นๆเป็นตะเลี่ยงแหละครับบ้านเฮาเป็นตะเลี่ยงครับ จับง่ายบายง่ายเลี้ยงง่ายเด้อครับนี่คุ้นแบบนี้โพนเลิกเด้อครับท้องสร้างอ่างงาม สภาพเล็บดี เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ก่อน ตัวที่สอง
ตัวที่สองอยู่ในท้อง
บ่ตัวนี้ตัวที่สองกันบ่
อาจจะสามในท้อง
สามที่ทอง
เนื่องจากกันเขาเนาะ
เนื่องจากเขาเพิ่นเนาะ
เพราะว่าเขาเป็นเขาง่าสร้าง
อ่ะพี่น้องโคมนี่มีรุ่นซื้อสองมีได้สามครับราคาเปิดไปหลายเป็นได
เปิดอยู่50เพียงครับผม
โอ้50เพียงเด้อครับเด้อพี่น้องอยากได้ก็โทษต่อเอา
ครับ
ต่อได้เนาะครับเนาะ50เพียงนี่ครับมื้อนี้เบิ่งกันสำนีเนาะพี่น้องเนาะนี่ แม่ก็สิสูงอยู่138 37ได้บ่
ประมาณนี้นะครับ
38ลูกก็20กว่าเด้อครับนี่ แต่ลูกหนาหนาตัวนี้เด้อครับเด้อลูกหนาดีดีมันท้ายโอ้ ใหญ่ขึ้นมาเอาบ่มันทับเขาเบิ่งได้น้อยเนาะนี่ปุ่นคนก็มักงัวบำไอ้เล่นี่ ครับเบิ่งกันอยู่สองโคมนี่แหละครับครับสองเมียสี่ตัวเบิ่งกันน้อยๆราคางามๆครับ
ครับผม มันหายากมันหายากรัดนี่หางัวยาก
หายากเด้อสร้างดำว่า ผู้ใดว่างวดถือมันว่า <laughs> เบิ่งมาหาเบิ่งโลดว่าซั่น
มันนั่นอยากให้พี่น้องได้ถึกๆนะมันนั่นหาเขายากคน
แม่น สัวสิต่อได้ผิดกันพะนะ บางเทีย เอ้าปอนคลิปหน้าใช่ไหมเนาะ คลิปนี้ผมนันทั่วครับสร้างดำสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ